สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวภัทราวดี พันลาว รหัสนักศึกษา B6531300 วันนี้จะมานำเสนอโครงงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น ของโรงแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรม อำเภอเสิงสาง ด้วยระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ QGIS ค่ะ ปัญหาและความสำคัญนะคะ โรงแป้งมันสำปะหลังเป็นอุตสาหกรรมเกษตรที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน และในขณะเดียวกันก็ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น มลพิษทางอากาศจากกระบวนการผลิต กลิ่นเหม็นจากบ่อบำบัด น้ำเสียจากการล้างหัวมันหรือการผลิตแป้ง เสียงดัง และผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนใกล้เคียง ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS เป็นเครื่องมือสำคัญที่สามารถใช้ในการวิเคราะห์และประเมินผลกระทบในพื้นที่รอบโรงงาน เพื่อให้เข้าถึงตำแหน่งที่ได้รับผลกระทบ และช่วยเสนอแนวทางลดผลกระทบได้ตรงจุดค่ะ โดยเกณฑ์การประเมินจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ คือ 1. ชุมชนในรัศมีรอบโรงแป้งระยะ 1,000 เมตร มีความเสี่ยงสูง 2. ชุมชนในรัศมีรอบโรงแป้งระยะ 3,000 เมตร มีความเสี่ยงปานกลาง 3. ชุมชนในรัศมีรอบโรงแป้งระยะ 5,000 เมตร มีความเสี่ยงต่ำค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะเข้าที่โปรแกรม QGIS นะคะ จากนั้นก็จะนำเข้าภาพถ่ายทางอากาศค่ะ ต่อไปก็จะนำเข้าข้อมูลพื้นที่เขตจังหวัดนครราชสีมานะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ Collect Geometry นะคะ เลือกอำเภอเสิงสางค่ะ ก็จะได้เป็นอำเภอพื้นที่อำเภอเสิงสางมานะคะ แล้วก็จะหาจุดของโรงแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมนะคะ จะได้เป็นจุดนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะดูนะคะว่า Factory ที่เรา point มานะคะ จะมีข้อมูลตามนี้ค่ะ จะมี area แล้วก็ perimeter ค่ะ ต่อไปเราจะสร้าง buffer นะคะ 1 กิโลเมตรค่ะ buffer 3 กิโลเมตร แล้วก็ buffer 5 กิโลเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเข้าข้อมูลชุมชนนะคะ โดยข้อมูลชุมชนหนูจะทำการ point ใน Google Earth Pro นะคะ จากนั้นก็ทำการนำเข้าไฟล์เป็น KML ไฟล์ แล้วก็ point ตามที่ Google Earth Pro ที่เรา point ไว้ได้เลยค่ะ ในส่วนพื้นที่ที่เกินนะคะ แล้วก็จะคลิปค่ะ คลิปให้ได้เฉพาะพื้นที่ชุมชนที่อยู่ใน buffer ค่ะ โดย ข้อมูลใน ชุมชนเราจะแบ่งออกเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมี place ก็คือชื่อของสถานที่นะคะ แล้วก็ตำแหน่งค่า x แล้วก็ค่า y ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะประเมินผลกระทบทีละชั้นนะคะ โดยเริ่มแรกก็คือมีความเสี่ยงสูงนะคะ ก็คือ ที่ระยะ 1,000 เมตรค่ะ แล้วก็จะนำเข้า นี่ก็จะเป็น พื้นที่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบ ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ จากนั้น ก็จะเลือกเป็นที่ระยะความเสี่ยงปานกลางคือ 3,000 เมตรค่ะ นี่ก็คือเขตพื้นที่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบ ความเสี่ยงปานกลางค่ะ แล้วก็ จะเป็น ความเสี่ยงต่ำนะคะ 5,000 เมตรค่ะ นี่คือพื้นที่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบความเสี่ยงต่ำนะคะ 5,000 เมตร อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะ ของ พื้นที่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโรงแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการปริ้นนะคะ ก็จะได้ เป็น ประมาณนี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ